นี่นะเนี่ยยี่ห้อเนี้ยเนี่ยที่กินอยู่เห็นปะเนี่ยยี่ห้อเนี้ย เนี่ย ตอนเช้าก็กินกาแฟเบคอนกินแปลกไหมคนอื่นเขากินกาแฟขนมปังไข่ดาวไม่อะเบคอน ห้องทีอาหารเที่ยงเราไม่กินเราก็จะ ลดความอ้วนก็จะกินเนี่ย เบคอน มันจะอยู่ได้นานหน่อยมันเป็นเนื้อสัตว์มันจะอยู่ได้นานมันจะย่อยเนี่ยถ้าเกิดเรากินขนมปังโยเกิร์ตเดี๋ยวมันก็หิว 11 โมงก็หิวแล้ว มันไม่หนักท้องถ้ากินอันนี้มันจะหนักท้องหน่อย กินไปเยอะละ นี่นะ น่ากิน หอมหอมมากเลยอะหอม หอมอร่อย หอมมากเลย กรอบไม่เค็มอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ ไม่เคยกินอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยอร่อยอร่อยอย่าบอกใคร อร่อยอย่าบอกใคร แล้วก็กาแฟตาม กาแฟ ร้อนไปถึงลำไส้เลย ไส้พองหมดแล้วลวกไส้เลย อร่อยอร่อย กินหน้ากล้องกินให้สวยหน่อยได้ป่ะกินให้สวยหน่อยได้ป่ะกินแบบอร่อยอ่ะ กาแฟตาม กินธรรมดาแล้วนะ นี่นะ อยู่ที่นี่ก็อย่างนี้แหละ ทำอะไรเรียบๆง่ายๆธรรมดาเราต้องไปทำงาน กินแล้วก็ไปทำงาน เป็นอย่างนี้ทุกวันแหละตื่นมาอาบน้ำ ตื่นมา ต้องทำอาหารให้สามีก่อน สามีก็จะมี เบคอนไข่ น้ำส้ม ผลไม้ เขาไปทำงานแล้วตอนนี้เขาไม่อยู่หรอก แล้วก็เขาไม่อยู่แล้วก็ อาบแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว เสร็จก็ลงมาเนี่ยทำอาหารของเราเอง คนอื่นก็กินกาแฟ ขนมปังไข่ดาว แล้วเรากินเนี่ย กาแฟเบคอน กาแฟก็เนสกาแฟนะซื้อมาจากเมืองไทยซื้อมาจากเมืองไทยหมดละ ก็ต้องซื้อที่เนี่ยมีแต่รสชาติไม่เหมือนอะ อร่อย นี่ซดกาแฟดังๆเลย ร้อน ร้อนไปถึงลำไส้เลย อืม อันนี้ก็กินโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะเราจะเป็นอย่างนี้นะเอามันจะมีสับปะรดกระป๋องเอามาใส่ถ้วยแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็เอาโยเกิร์ตลงไปคน โยเกิร์ตนะโยเกิร์ตก็ชอบกินยี่ห้อเนี้ยเนี่ยรสเนี้ยพีชเมืองไทยมีปะ น่าจะมีนะพีชอะเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะมีหลายรสก็จะมีสตรอเบอรี่มีกล้วย มีอะไรอีกอะ วานิลา วานิลา กรอบอร่อยเนื้อแน่น ที่นี่ก็อย่างนี้แหละ อยู่ที่นี่นะต้องทำงานทำงานเราก็จะมีเงินของเราเองแล้วก็จะเก็บไว้อยากได้อะไรเราก็ได้อยากซื้ออะไรเราก็ซื้อ อร่อยอ่ะมันไม่เค็มมากยี่ห้อเนี้ยยี่ห้ออื่นกินไม่ได้เค็มนี่ต้องมาล้างน้ำอ่ะซื้อยี่ห้ออื่นมานะต้องเอาน้ำล้างสองน้ำแล้วเอาไปทอดอ่ะมันก็เสียรส เมืองไทยเราก็กินข้าวเนาะตอนเช้าอ่ะ ใช่ป่ะ ไม่เคยชินอ่ะ ไม่ค่อยได้กินข้าว อาหารเย็นนะข้าวหนักมากกินเยอะ เนื้อมันแน่นอร่อยจริงเลย ชอบอ่ะ เนื้อแน่น ดูสิเนี่ย เนื้อแน่น ดูสิเหลืองกรอบอร่อยเนื้อแน่นโอ้โห สุดยอดลองทำดูลองทำกิน เดี๋ยว จะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเที่ยวหน้า จะแบบทำอาหารที่รสแซ่บๆอร่อยอ่ะแนวอีสานแต่ว่าเรามาปรับปรุงจะมีของอิตาเลียนเหมือนกันของอิตาเลียนอาหารอิตาเลียนเรามาดูแล้วเรามาปรับปรุงทำรสชาติแบบไทยอ่ะฝรั่งกินยังบอกเออมันอร่อยอะฉันไม่เคยกินอย่างนี้เลยอ่ะทำให้กินอีกสิทำให้กิน เครื่องปรุงมันเยอะ ลาซานญ่า คอยติดตามนะ เดี๋ยวเราจะสอนทำอาหารไทย เราจะแบบทำอาหารไทยแบบให้ดูอะว่าเรากินยังไง รสชาติแบบไหน มันอร่อย คืออร่อยแบบที่เรากินแล้วเราอร่อยแล้วคนอื่นกินเขาก็อร่อยด้วยนะ และหลายคนเพื่อนมากินเฮ้ยเราทำยังไงทำไมอร่อย แบบเรากินรสชาติของเราอะเราจะทำให้คนอื่นกินเราก็เออเนี่ยฉันกินรสเนี้ยแต่ว่าอย่างที่มันข้อเสียคือเราเป็นคนกินเผ็ดอะแต่คนอื่นอะเขาไปบอกอย่าเผ็ดนะเผ็ดน้อยๆหน่อยเขากินเผ็ดไม่ได้อะเราก็คงจะหนักมือไปสักนิดอร่อยมันอร่อยจริงๆเลยอร่อยแบบอร่อยอย่าบอกใครเชียวอร่อยอย่าบอกใครอร่อยอย่าบอกใครมันความลับความลับมันอร่อยมากเลยนะมันอร่อยอร่อยจริงๆอย่าไปบอกใครนะว่ามันอร่อยขนาดเนี้ยอร่อยจริงๆกาแฟจะหมดแก้วละเยอะนะเนี่ย4 ชิ้นนะเยอะนะเนี่ยมันหนาชิ้นหนากรอบพูดถึงก็กินกับข้าวเหนียวเบคอนกินข้าวเหนียวมันก็ไม่แย่นะจริงนะเป็นไม่ได้ไหมเนี่ยได้อร่อยอยู่อเมริกาก็ต้องทำงานบ้านเองจ้างเขามันก็แพงจ้างเข้ามันแพงต้องทำเองเป็นอีแจ้วก่อนไปทำงานก็ต้องทำความสะอาดบ้านก่อนบ้านก่อนก็ใส่น้ำยาใส่น้ำยาใส่น้ำยานี่ถูบ้านมันจะสะอาดใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็นี่ก็ถูบ้านนี่นะเห็นปะเนี่ยแบบไม้ถูบ้านแบบที่นี่เขาอย่างเงี้ยสบายถูถูถูทำอย่างนี้แหละถูถูถู